แต่ในขณะเดียวกันคนก็สงสัยอีกนั่นแหละว่าแล้วเพื่อนหลังจากนี้จะว่ายังไงคุณคือกลุ่มนักกฎหมายและก่อนหน้านี้คุณเกาะกลุ่มกันน่ะ
อืม
ทำให้สังคมรู้สึกว่าถ้าเรามีปัญหาเราก็หวังพึ่งกลุ่มทนาย Dream Team ได้ทนาย Avengers ได้วันนี้ไปกันคนละทางเลยคนหนึ่งก็บอกว่าผมโดนสวมเขาส่วนอีกหนึ่งคนก่อนหน้านี้อยู่เคียงข้างมาตลอดแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะบอกว่าอ๋อได้คุยกับตำรวจละโดนจับแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้คงไม่อยากคุยกับใครแต่ขอคุยด้วยหนึ่งคนค่ะวันนี้ไปเจอพี่รณรงค์คุณผู้ชมคะ
อืม
ก่อนหน้านี้พี่รณรงค์เนี่ยเคยไปช่วยทนายตั้มครั้งหนึ่งมีคดีมั้งอยู่แถวสน.มีนบุรีเขาเคยช่วยนะเขาไม่ใช่ว่าลอยแพเพื่อนนะเขาเป็นคนที่ไปเซ็นประกันตัวเป็นนายประกันให้ทนายตั้มตอนที่มีคดีตอนนั้นเห็นบอกมีเรื่องกับระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมก็ไปช่วยแต่รอบนี้คงไม่ไปแล้วค่ะเพราะที่ผ่านมาเขารอดในชั้นพนักงานสอบสวนคือให้ประกันได้
อ่ะครับ อืม อืม ครับ
ตำรวจไม่ได้คัดค้านการประกันตัวส่วนความสัมพันธ์กับทนายตั้มที่สงสัยว่าตอนนี้โดนลอยแพหรือเปล่ายืนยันว่าความรู้สึกเหมือนเดิมนะคะก็อาจจะมีบางครั้งที่ห่างเหินกันไปแต่ก็พูดคุยกันตามปกติ ถามว่าทำไมวันนี้ น้อยใจหรือเปล่าสิ่งที่พูดเพราะเมื่อวานก็พูดว่าอะไรนะ กูบอกมึงแล้วจำได้ใช่ไหมกูบอกมึงแล้วก็ไม่มีอะไรคือใช้คำพูดว่า
เออ
ผมก็ต้องนิ่งเพราะพูดไปก็เจ็บไม่พูดก็เจ็บ ก่อนหน้านี้เคยคุยกันที่มีคำว่ากูเตือนมึงแล้วเพราะว่าทนายตั้มพิมพ์กลับมาว่าผมรอดเรื่องใหญ่ๆผมก็ผ่านมาแล้วความสัมพันธ์ของผมกับทนายตั้มวันนี้ทนายรณรงค์บอกว่าถ้าผมตายก่อนตั้มก็คงมาเผาถ้าผมตายถ้าตั้มตายผมก็ต้องไปเผาไม่ได้รู้สึกโกรธไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงสุดท้ายทุกคนก็ต้องตายอยู่ดีก็คือยังเผาผีกันอยู่นะคะ
พี่เอกกับพี่ตั้มเป็นยังไงบ้าง
เออมันเหมือนเดิมแหละแต่มันห่างกันอยู่ คือคุยกันปกติเลยไม่ได้มีอะไรเลยแต่จนกระทั่งมันมีประเด็นนี่แหละ อย่างแรกนะครับเมียผมไม่ได้มีชู้ ถ้าเกิดภาพมันจะมีการทำเป็น digital footprint ไปเนี่ย เราเองเนี่ยก็อยู่ในแวดวงสื่อมาหลายปีหากเราออกไปตอบโต้นะวันนั้นข้อมูลมันจะอยู่ในระบบว่าเมียรณรงค์มีชู้เมียรณรงค์มีชู้แล้วเดี๋ยวลูกๆเราตื่นมาเห็นในอนาคตมันก็จะมีผลเราก็เลยรู้ว่าเราต้องเงียบแต่ทีนี้พอเราเงียบปุ๊บเมียเรา admit แสดงว่าเราต้องพูดเราก็ต้องมาพูดให้ทุกคนเข้าใจ ถ้าผมตายไปก่อนตั้มก็คงมาเผา ถ้าตั้มตายผมก็ต้องไปเผาผมเลยไม่รู้สึกโกรธคือไม่ว่าวันนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงพรุ่งนี้จะเป็นยังไงสุดท้ายทุกคนก็ต้องตายอยู่ดีแล้วเมื่อเขาก็ยังมาเคารพศพเราเราก็เลยเฉยๆวันนี้อาจจะทำให้สติเขาอาจจะไม่สมประกอบเพราะว่าเขาเจอหลายเรื่องมากดดัน
ประเดประดัง
ประเดประดังมาอาจจะมีหลุดมาด่าเราบ้างเราก็ ต้องทำใจรับสภาพเพราะว่า คนที่พูด ด้วยก้อนหินก็ต้องโดนก้อนหินปากลับมาถ้าไม่อยากโดนก้อนหินก็จงอยู่เฉยๆอยู่เงียบ
แสดงว่าด้วยสถานการณ์นี้ใช้คำว่าอโหสิกรรมให้ทุกสิ่ง ถูกไหมคะ
ๆก่อนหน้าที่ตั้มจะโดนจับแล้ว
ก็
อโหสิกรรมให้ ไอ้โดนจับนี่ไม่ได้รู้สึกแปลกเพราะว่าได้ยินจริงๆแล้วได้ยินข่าวมา
โอ้โห
นี่
อโหสิกรรมให้นะ
อีกสักคนหนึ่งไหมฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์จุกรู
ค่ะ
วันนี้ก็โดนเหมือนกันนะโดนคุณสนธิไปตอนเช้าเหมือนกันนะคุณผู้ชม
โอ้แล้วทัวร์ลงยับเลยทนายเดชา
ยับเลยวันนี้ทนายเดชาบอกว่าเอาเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันทนายเดชาบอกว่าวันนี้มีคนไปถามเนี่ยเรื่องของทนายตั้มจะไปร่วมเป็นหนึ่งใน ทำเป็นทีมทนายที่ไปช่วยเหลือคดีของทนายตั้มไหม ทนายเดชาบอกว่าไม่เป็นเพราะฝีมือไม่ถึงทนายตั้มมีทนายสายหยุดรวมถึงที่ปรึกษาคดีอีกหลายต่อหลายคนแล้ว ส่วนเรื่องที่สังคมมองว่าหลังจากที่ทนายตั้มถูกออกหมายจับเพื่อนทนายในกลุ่มทิ้งทนายตั้มลอยแพกันหมดเลยทนายเดชาบอกว่าเอ้ยไม่ได้ทิ้ง ที่ต้องกลับลำเพราะทัวร์มันลง เอา ไม่ได้ออกมาเพื่อความจริงเหรอไม่ได้ออกมาเพื่อข้อเท็จจริงเหรอ ทนายเดชาบอกไม่ได้ทิ้งไม่ทิ้งใครทั้งนั้นเลยที่ต้องกลับลำเนี่ยที่ตอนแรกอยู่ข้างตั้มเนี่ยเพราะทัวร์มันลงที่ผ่านมาแค่ตัวเองแสดงความคิดเห็นก็ยังถูกทัวร์ลงเลย ทนายเดชาบอกว่าไม่ได้มีการสละเรือเพราะเพื่อนทุกคนยังรักทนายตั้มเหมือนเดิมยังคงเป็นทีมทนายอเวนเจอร์เหมือนเดิมแต่ใครทำผิดก็ต้องรับโทษมันก็แค่นั้น
ต้องเปลี่ยนนะ
ร่วมเป็นทนายให้กับทนายตั้มไหมครับ
อ๋อไม่หรอกครับฝีมือไม่ถึงนะฮะ
ทำไมฮะ
เขามีทีมทนายแล้วมีทนายสายหยุดแล้วก็มีที่ปรึกษาอีกหลายคน
มองว่าคดีนี้มันยากไหม
คดีนี้แหละผมดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากนะ แต่ตอนนี้มันสังคมก็ตัดสินไปแล้วตั้มก็ต้องยอมรับไป ก็อาจจะแพ้คดีในศาลโซเชียลไปแล้วก็ไปสู้กันในศาลยุติธรรมไป
สังคมมองว่าเหมือนเพื่อนๆทนายทิ้งทนายตั้มหมดเลยตรงนี้ฮะ
ผมไม่มีใครทิ้งหรอกครับเพียงแต่ว่าพูดออกมาก็ทัวร์ลงอ่ะ นะถ้าพูดมาก็ทัวร์ลงขนาดแค่แสดงความคิดเห็นทัวร์ยังลงเลย นะครับ
ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการสละเรือ
วันนี้ทนายเดชาบอกเรื่องทนายตั้มไม่ยุ่งใช่ไหม แต่มีอีกหนึ่งบุคคลวันนี้ทนายเดชาบอกว่าผมส่งคนไปหา คุณสนธิลิ้มทองกุลแล้ว
หืม
นี่เขาบอก ส่งคนไปหาส่งลูกน้องผมไม่ได้ไปเองนะทนายเดชาบอกผมส่งลูกน้องไปคุยกับคุณสนธิแล้วว่าถ้าพาดพิงถึงผู้ชายที่ชื่อเดชากิติวิทยานันท์อีก จะฟ้อง เพราะผมเชื่อว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลไม่มีข้อมูลจะแฉอะไรผมเพราะผมไม่ใช่เป็นทนายสีเทา หลังจากนี้ถ้าแฉมาเดชาก็พร้อมท้าชน
จริงหรือเปล่า พูดออกมาก็บอกผมไม่จำเป็นจะต้องไปสู้กับคุณสนธิ
พี่
มันคนละแนวทางกัน
เดโทษทีนะ
ด้วยความเคารพคนนี้
คนนี้ข้างหลังเนี้ย71 แก้วเนี่ยยังไม่ได้กินเลยนะพี่ พี่พร้อมจะไปท้าชนอีกแล้วเขาบอกถ้าแฉมาจะท้าชนแล้วนะ
คุณผู้ชมคะจริงๆวันนี้คุณสนธิในช่วงตอนปลายของการไลฟ์สดพูดถึงคุณเดชาด้วยนะอยากฟังไหมว่ายังไงนิดๆให้ฟังนิดนึงกันก็แล้วกันค่ะทิ้งท้าย
อ๋อ
ก็มันทัวร์ลงขนาดนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ แต่ก็ยังเชื่อว่าเขายังมีแนวทางในการต่อสู้อยู่ เพราะว่า
ผมพูดถึงทนายคนหนึ่งที่พยายามทำตัวเป็นหัวหมอ ทนายความคนนี้ชื่อนายเดชากิติวิทยานันท์เรียกกันสั้นๆว่าทนายจุกครูผมบอกนี่คำพูดทนายจุกครูนะฮะว่าผมบอกตั้มไปแล้วว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพพอประมาณทำนองว่าอีกวันก็ออกมาแอคท่าแอคทางกับทนายรุ่นน้องก๊วนเดียวกันคือทนายรณรงค์แก้วเพชรทำไม้ทำมือเป็นรูปกากบาทให้นักข่าวถ่ายรูปทำนองว่าเรื่องคดีฉ้อโกงทนายตั้มสิทธาพี่อ้อยจุติพรนั้นตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวนักข่าวอย่ามาถามวันต่อมาก็ออกมาไลฟ์สดนำสังคมว่ากรณีนี้ทนายตั้มมีสิทธิ์รอดเพราะคดีน่าจะขาดอายุความถัดอีกวันหนึ่งได้คุยทนายตั้มตลอดเพราะสนิทกันไปเที่ยวเล่นกินไวน์ด้วยเผอิญประชาชนกับคนที่ได้ฟังผมดูแล้ว 95% ที่ติดตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดเขากินข้าวไม่ได้กินหญ้าเขาไม่ได้โง่ไม่ได้ถูกทนายจุกครูที่จูงจมูกหรือชักนำได้ง่ายๆวันๆพวกผมไม่ต้องทำงานอื่นแล้วเพราะเรื่องเช้า
คุณผู้ชมคะจัดใหญ่วันๆไม่ต้องทำอะไรเพราะเรื่องฉาวของพวกคุณมันเยอะแต่ทนายเดชาเคยพูดเอาไว้ครั้งหนึ่ง7ที่ผ่านมา เดือนอะไรนะพฤศจิกายน7เดือน11ทนายเดชาเพิ่งบอกไปเอง
เมื่อวาน
คุณสนธิผมไม่ได้มีแผลอะไรอย่างมากผมก็แค่เมาถ้ามี teaser ขึ้นมาผมเสียหายผมฟ้องสนธิเลยนะครับ
ฝากบอกคุณสนธินะ ผมไม่มีแผลอะไรเลยอย่างมากผมมีแต่เมา แต่ถ้า teaser ขึ้นมาผมเสียหายผมฟ้องสนธิเลยนะครับผมไม่สนแล้วว่าคุณจะแก่จะเฒ่าจะกินอะไรต่างแต่ผมกินไวน์ผมไม่ นะ
ทนายท้าอีกไหมคะทนายตั้มเขาบอก71แก้วทนาย ท้าไหมคะ
มันผมไม่ท้าคุณสนธิหรอกเพราะว่าคุณสนธิไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดี นะแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่าง
ไม่ท้าต่างคนต่างอยู่แต่สิ่งที่พูดคือถ้ามี teaser ผมขึ้นมาผมฟ้องเช้าวันนี้คุณสนธิเลยบอกว่าอย่าให้ต้องพูดวันนี้มีอยู่หนึ่งคนไม่เคยท้ากับใครแต่มีคำถามสรุปใครจะกินฉี่วะเนี่ย เพราะว่าคนที่ท้าเขาไว้ตอนนี้ไปอยู่ในเรือนจำคุณผู้ชมคะก็ไม่รู้ว่าใครจะกินแต่ถ้าถามว่ากินได้ไหมวันนี้ไปคุยกับหมอดีกว่าค่ะหมอหมูรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีบอกว่าถ้าถามว่ากินได้ไหมกินได้
อืม
ปัสสาวะคนเนี่ยกินได้ไม่ได้มีอันตรายมันก็จะประกอบด้วยน้ำ 95% ยูเรีย 2.5% สารอื่นๆอีก 2.5% ปกติผู้ใหญ่ที่ปัสสาวะดีจะฉี่ 6-8 ครั้งต่อวันแล้วก็จะได้น้ำปัสสาวะ 1 แก้วเพราะฉะนั้นถ้าจะเก็บ 71 แก้วต้องใช้เวลาประมาณ 12 วันทีเนี้ยถ้ากินทีนึง71 แก้วเลยเนี่ยอันเนี้ยอันตรายค่ะเพราะอาจจะเกิดภาวะน้ำเป็นพิษเนื่องจากร่างกายเราต้องการน้ำแค่ 2-3 ลิตรต่อวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีใครจะกินฉี่หลังจากนี้ให้ทยอยกินอย่ากินทีเดียวทั้งหมด
ที่การดื่มน้ำปัสสาวะตามความเชื่อ 1-2 แก้วต่อวันอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายไม่มาก แต่จากงานวิจัยทางการแพทย์หลายฉบับก็ได้ระบุว่ายังไม่เห็นถึงประโยชน์ชัดเจนนะครับ แต่หากเป็นการดื่มน้ำปัสสาวะ 71 แก้ว หรือประมาณ 20-21 ลิตรในคราวเดียว ก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายอย่างแน่นอนครับ โดยจะทำให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษ เนื่องจากร่างกายต้องการน้ำจากการดื่มประมาณ 2-3 ลิตรต่อวันนะครับ
อ่ะ
เห็นท้ากันจังเลย
คนเก่ายังไม่ได้กินเลย เข้าอยู่ในเรือนจำแล้วพี่เด จะใหม่ก็เหรอจะไม่ให้พักกันเลยใช่ไหม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ